วันนี้ Toyota ลดเมืองร้อนด้วยมือเรา in Japan พามาที่ TOYOTA MUSEUM นะครับ แสดงประวัติความเป็นมาของ Toyota ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันและอนาคตครับ
แล้วตอนนี้เราอยู่ตำแหน่งตรงนี้ค่ะ
ด้วยความที่ Toyota เนี่ยเริ่มจากเครื่องทอผ้านะครับ ก็เลยมีการให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องทอผ้ายุคแรก ๆ ของ Toyota ด้วยนะครับ รถคันไหนคือคันแรกของ Toyota ระหว่างคันนี้หรือคันนี้คิดว่าคันไหนครับ
โอ้ยมันควรจะต้องเป็นสีดำดิมันคลาสสิก
ผิด คันแรกของ Toyota เนี่ยก็คือคันที่อยู่ด้านหลังเรา เห็นไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นรถซีดานหรือว่ารถเก๋งคันแรกเนี่ยก็คือสีดำ AA คันนู้น
อ๋อ
คันนี้นะครับก็เป็น Toyota คันแรกเลยนะครับ จะเห็นว่ามีความงดงามสง่างามตั้งแต่สมัยอดีตกาลเลยนะครับ
มันช่าง
ว้าว
Amazing
ว้าว
ว้าว
ก็ดีใจค่ะ ชอบค่ะ